คุณหมอมาแล้ว มาแล้วมาหาถึงบ้านถ้ามีอาการเจ็บไข้ปวดหัวก็ไม่ต้องกลัวจะเสียเวลารอคิวคอยยาหรือค่าใช้จ่ายขอเชิญตามสบาย พบหมอได้ในทีวี เรามีคลินิกชาวบ้าน ไว้บริการท่านให้มีความสุข เรามีคลินิกชาวบ้านไว้บริการให้ท่านคลายทุกข์สุขภาพอนามัยทำยังไงถึงจะดีเมื่อโรคภัยไม่มี ชีวีก็เป็นสุขอโรคยาปรมาลาภา
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะเข้าสู่รายการคลินิกชาวบ้านค่ะด้วยความร่วมมือระหว่างสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดสำนักนายกรัฐมนตรีกับกรมการศึกษานอกโรงเรียนกระทรวงศึกษาธิการแต่ว่าก่อนที่เราจะไปพบกับแขกรับเชิญของเราในวันนี้เนี่ยนะคะฉันอยากให้คุณผู้ชมได้มีโอกาสไปพบกับนานาทัศนะหลากหลายความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องราวของยาเสพติดว่ามีผลต่อสุขภาพของเราอย่างไรกันบ้างค่ะ
ในเรื่องการ สูบบุหรี่ เรื่องการดื่มสุรา พฤติกรรมเหล่านี้เริ่มต้นตั้งแต่เด็กๆ เด็กๆของเรา มักจะมี ความอยากรู้อยากเห็นอยากลอง เป็น ทุนเดิมอยู่แล้ว เมื่อเข้าสู่วัย รุ่น ก็เริ่มจะมีเพื่อน มากขึ้น อิทธิพลของเพื่อน และอิทธิพลของรุ่นพี่นั้นจะชักนำ เยาวชนของเรา ให้ เข้าหา สิ่งที่ไม่พึงประสงค์เหล่านี้ อาทิเช่น บุหรี่และสุราเป็นต้น ดังนั้น จึงเป็นหน้าที่ของ สังคมที่จะต้องช่วยสร้าง ภูมิคุ้มกันให้เยาวชนของเรา ให้มีความเข้มแข็ง ในตัวของเขา ไม่ โน้มเอียงไปในการชักชวน หรือ ต้องกระทำตาม รุ่นพี่และเพื่อน ไปในสิ่งที่ไม่พึงประสงค์
คุณผู้ชมคะอาการเจ็บคอที่หลายๆคนมักจะเป็นแล้วก็พบเห็นกันอยู่เสมอก็มาจากเชื้อของไวรัสและก็แบคทีเรียนะคะแต่ว่าบางคนเนี่ยนะคะก็มีอาการในลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นเนื่องจากว่าเป็นไข้หวัดบางทีก็มีน้ำมูกใสๆมากบ้างน้อยบ้างก็แล้วแต่นะคะว่าอาการมากมายขนาดไหนแต่ว่าเวลาที่เราเกิดอาการเจ็บคอบางครั้งเนี่ยนะคะมีการเจ็บคอเนื่องจากต่อมทอนซิลอักเสบแต่หลายคนก็พอบอกว่าเอ๊ะทอนซิลคืออะไรเกิดขึ้นเพราะอะไรและอาการเจ็บคอเหมือนหรือแตกต่างจากอาการเจ็บคอที่เราเป็นไข้หวัดยังไงวันนี้เราจะมาพูดคุยเพื่อหาคำตอบตรงนี้และวิทยากรที่ให้เกียรติกับรายการในวันนี้นะคะท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์เฉลิมชัยชินตรการค่ะจากภาควิชาโสตศอนาสิกวิทยาคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีสวัสดีค่ะ
ดีครับ
กว่าจะได้คุยกับอาจารย์ ยาวมากทั้งชื่อตำแหน่งและโรงพยาบาลนะคะยาวมากเลยทีเดียวหลายคนเขามีข้อข้องใจค่ะคุณหมอคะคำว่าทอนซิล
ครับผม
นะคะบางคนก็อาจจะพูดผิดเป็นทอมซินที่ได้ยินอยู่บ่อยๆบางคนก็ทอมซิมเลยนะคะแท้ที่จริงแล้วก็คือทอนซิลหมายถึงอะไรคะแล้วก็ทำหน้าที่อะไร
ฮะ ครับผม ฮะ ต่อมทอนซิลนี่นะครับเป็นต่อมน้ำเหลือง1 ใน 6 ต่อมที่ทำหน้าที่เป็นด่านแรกในการ
ค่ะ
ดักจับแล้วก็ทำลายเชื้อโรคในทางเดินหายใจส่วนต้น
ค่ะ
นะครับ ต่อมทอนซิลนี่อยู่ด้านข้างของผนังลำคอนะครับก็จะอยู่ตำแหน่งนี้
ประมาณ
ประมาณด้านข้างของโคนลิ้น
ค่ะ
นะครับ ก็ ต่อมทอนซิลนี่นอกจากเรื่องดักเก็บ ดักทำลายเชื้อโรคแล้วยังมีหน้าที่ในการสร้างภูมิต้านทานด้วย
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ที่เราใช้คำทับศัพท์กันว่าทอนซิลบ้างต่อมทอนซิลบ้างหรือทอมซิลบ้างก็คือจริงๆแล้วก็คือ ต่อมเดียวกัน
จะต่อมนี้แหละนะคะ
ใช่ครับ
ซึ่งปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเราอ้าปากตัวเองขึ้นมามองในกระจกต่อมนี้จะมองไม่เห็นมันจะอยู่หลังผนัง
ถ้าเป็นคนที่ช่างสังเกตจะมองเห็นครับเพราะมันจะอยู่ด้านข้าง
มองเห็นเลยนะคะ
ครับผมอยู่ถัดจากโคนลิ้นไปแล้วอยู่ด้านข้างทั้งสองข้าง
แล้วเวลาที่เขาเกิดอักเสบขึ้นมาเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเกิดอักเสบเพราะอะไรคะ
สาเหตุที่ทำให้ต่อมทอนซิลอักเสบเนี่ยส่วนใหญ่ก็อันดับแรกเลยก็คือว่าเป็นการจากการติดเชื้อนะครับ
ติดเชื้อ
ใช่ครับและเชื้อโรคส่วนใหญ่ที่ทำให้เกิดต่อมทอนซิลอักเสบเนี่ยจะเป็นเชื้อแบคทีเรีย นะครับซึ่งคนคนหนึ่งเนี่ยจะเกิดอาการติดเชื้อได้เนี่ยสาเหตุพื้นฐานนี่ก็คือว่าอาจจะเช่นพักผ่อนไม่เพียงพอ
ค่ะ
หรือภูมิต้านทานเนี่ยน้อยลงในช่วงนั้น
ซึ่งก็คือเกิดจากการดำเนินชีวิตปกติทุกๆวันของเราเนี่ยนะคะ
ครับผม
เป็นเรื่องธรรมดาแต่วันใดก็ตามที่ร่างกายอ่อนแอพักผ่อนไม่พอภูมิต้านทานเริ่มแบบไม่ดีเพราะเราอาจจะนอนน้อยหรืออะไรก็ตาม
ฮะ
คราวนี้เขาก็จะทำงานได้ไม่ดีพอก็เกิดอักเสบขึ้น
ใช่ครับ
หมายความว่าอย่างนั้น
ใช่ครับ
เพราะว่าหลายคนพอบอกว่าติดเชื้อแบคทีเรียเอ๊ะปกติอาหารก็สุกช้อนก็ลวกก่อนด้วยซ้ำอะไรแบบนี้นะคะเขาก็จะมีความรู้สึกว่าเขาสะอาดที่สุดแล้วก็จะติดเชื้อได้ยังไง
ครับ ครับ ก็ส่วนใหญ่ก็มักจะเป็นอย่างที่บอกครับพอภูมิต้านทานต่ำลงแล้วเนี่ยก็จะเกิดการติดเชื้อได้ง่าย แล้วก็เชื้อส่วนใหญ่ที่ทำให้เกิดทอนซิลอักเสบนี่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเชื้อแบคทีเรีย เป็นกลุ่มที่เขาเรียกว่า
ค่ะ
Streptococcus นะครับท่านผู้ชมคงเคยได้ยินชื่อนี้มาบ้าง
ชื่อนี้ได้ยินค่ะ Streptococcus นะคะ
ครับผม ครับส่วนน้อยที่จะเป็นพวกเชื้อไวรัสนะครับ
ค่ะแล้วเวลาที่เราเป็นหวัดอาการเจ็บคอเนื่องมาจากหวัดไอมากๆอาการคล้ายกันไหมคะ
อาการจะคล้ายกันครับ เพราะว่าในคนที่เป็นหวัดเนี่ยมัน คือเวลาเราพูดถึงคำว่าเป็นหวัดเนี่ยนะฮะเรามักจะรวมอย่างเช่นพวกช่องจมูกอักเสบผนังคออักเสบ
ค่ะ หายใจไม่ค่อยออกหูอื้อๆตึงๆ
ใช่ครับอะไรอย่างนั้นเป็นต้นครับ
น้ำตาไหล
ซึ่งมันก็เป็นการอักเสบที่บริเวณทางเดินหายใจส่วนต้นซึ่งมันก็รวมบริเวณทอนซิลอยู่ด้วยใน
ค่ะ
บางคนอาการจะคล้ายกันแต่จะต่างจากทอนซิลอักเสบ ธรรมดาตรงที่ว่าคนที่เป็นหวัดเนี่ยอาจจะมีอาการอย่างอื่นเช่นมีน้ำมูก มากหรือมีเจ็บจมูกมีไอมีเสมหะมาก
แล้วก็คอแดงมากคันคอเหลือเกินนะคะแต่ถ้าเกิดกรณีของคนที่เป็นต่อมทอนซิลอักเสบอย่างเดียวล่ะคะเป็นได้ใช่ไหมคะไม่จำเป็นต้องเป็นหวัด
ครับผม ฮะ เป็นได้ครับ เป็นได้ครับก็คือเฉพาะต่อมทอนซิลที่อักเสบ อาการหลักๆของทอนซิลอักเสบนี่จะคืออาการกลืนเจ็บ
กลืนน้ำลายแล้วเจ็บคอ
ใช่ครับมีไข้สูงในเด็กก็จะมีอาการอาเจียนร่วมด้วยได้
อ๋อ
นะครับ
ถ้าเด็กอาเจียนแล้วก็เราจะสังเกตได้ไงคะถ้าเป็นผู้ปกครองเป็นคุณพ่อคุณแม่ให้เด็กอ้าปาก
ก็มีส่วนครับให้อ้าปากดูแล้วก็ไข้จะสูงกว่าหวัดทั่วไปแล้วก็เด็กจะ มีไข้สูงและมีอาการกลืนเจ็บเด็กจะทานอะไรไม่ค่อยได้
แต่ถ้าเกิดว่าเราเป็นหวัดปกติไอธรรมดา
คนฮะ
มันไม่น่าจะเจ็บคอขนาดนั้นเพราะว่าไม่เจ็บตอนกลืน
ใช่ครับ และอาการหลักของหวัดนี่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องน้ำมูกเรื่อง
ค่ะ
ไอเรื่องเสมหะ
ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะถ้าหากว่าคุณจะมีอาการของต่อมทอนซิลอักเสบเนี่ยนะคะไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องเป็นหวัด แต่ถ้าเป็นหวัดมีอาการเจ็บคอก็ไม่ได้หมายความว่าต่อมนี้อักเสบ
ครับ ฮะ
พูดอย่างนี้ถูกต้องนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มีอาการกลืนแล้วเจ็บ
ฮะ ฮะให้นึกถึง
นั่นหมายความว่าเอ๊ะทอนซิลอาจจะอักเสบแล้วนะคะแล้วเวลาที่เขาอักเสบเนี่ยค่ะมีอาการร้ายแรงต่อเนื่องไหมคะ
ครับผมต้องให้นึกถึงไว้ครับผม ถ้าในกรณีที่เรารักษาไม่ถูกวิธีนะครับ ต่อมทอนซิลอักเสบอาจจะกลายเป็นชนิดที่เป็นหนองได้หรือถ้าแย่ยิ่งกว่านั้นอีกก็คือจะกลายเป็นฝีที่ด้านใต้ของต่อมทอนซิล
ยุ่งกันใหญ่
ใช่ครับซึ่งในกลุ่มนั้นอาจจะต้องรักษาด้วยวิธีพิเศษเพิ่มเติม
เช่น
เช่นอาจจะต้องกรีดเอาหนองออกหรือการให้ยาปฏิชีวนะทางเส้นเลือดดำ
แล้วก็มี
คือพูดง่ายๆคือต้องนอนโรงพยาบาล
ไม่ใช่แค่กลับบ้าน
ครับ ใช่ครับ
ทานยาแก้อักเสบธรรมดาธรรมดาก็ได้ไม่ได้ขึ้นมาแล้วแต่นั่นหมายความว่าถ้าเป็นในระยะแรกเริ่มมีอาการรู้สึกว่ากลืนแล้วเจ็บ
ใช่ครับ ครับ
ควรรักษาเองไหมคะหรือพบแพทย์ดี
ผมว่าควรจะไปพบแพทย์ก่อนนะฮะอย่างน้อยให้วินิจฉัยว่าเป็นอะไรแล้วก็ได้จัดยาให้ได้อย่างถูกต้องนะครับ
ค่ะ แล้วในกรณีของโรคนี้เนี่ยนะคะอาการของต่อมทอนซิลอักเสบเนี่ยในเด็กกับในผู้ใหญ่จากสถิติที่ผ่านมาพบในเด็กหรือในผู้ใหญ่มากกว่ากันค่ะ
ส่วนใหญ่จะพบในเด็กมากกว่าครับ นะครับสาเหตุก็ ที่พบในเด็กมากกว่าเพราะว่า1เด็กเนี่ยภูมิต้านทานเนี่ยยังน้อยเมื่อเทียบกับผู้ใหญ่ อันที่2คือเด็กเนี่ยโดยเฉพาะยิ่งในวัยเรียนเนี่ยก็จะไปโรงเรียนใช่ไหมครับก็จะคลุกคลีกับเพื่อนเพื่อนคนนู้นเดี๋ยวก็เป็นหวัดคนนั้นก็เป็นหวัดก็จะติดกันไปติดกันมาวนเวียนอย่างนี้นะครับ
ค่ะ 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 แล้วก็บางครั้งเขาก็ไม่ค่อยระมัดระวังในเรื่องของการรักษาความสะอาดของสิ่งที่จะผ่าน
ฮะ
ช่องปากเข้าไป
ครับ
เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะติดเชื้อแบคทีเรียอาจจะมีมากกว่าผู้ใหญ่นะคะเพราะฉะนั้น
ครับ
เด็กก็ต้องหมั่นล้างมือนะคะและจะทานอะไรก็ต้องดูนิดนึงไม่เอะอะแล้วก็หยิบเข้าปากหมดโอกาสที่จะเป็นโรคนี้ก็มีมากเขามีฤดูกาลไหมคะเช่นหน้าหนาวเป็นบ่อยหน้าร้อนเป็นน้อย
ฮะ ส่วนใหญ่ไม่สัมพันธ์กับฤดูกาลครับไม่เหมือนพวกไข้เลือดออกหรือไข้หวัดใหญ่ พวกนี้ก็จะเป็นตลอดกันทั้งปี
เป็นได้เรื่อย
ใช่ครับเพราะส่วนใหญ่เป็นแบคทีเรียไม่ใช่ไวรัสถ้าเป็นไวรัสมักจะมีสัมพันธ์กับพวกฤดูกาล
นะคะ ค่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวตอนนี้ให้คุณหมอพักกันสักครู่หนึ่งก่อนดีกว่านะคะคุณผู้ชมคะเพราะว่าตอนนี้ดิฉันมีสารคดีชุดจุดหักเหที่อยากจะมาฝากคุณผู้ชมและเดี๋ยวเรากลับมาคุยกันต่อเรื่องราวของต่อมทอนซิลค่ะ
บุญเพ็งโสภากุลคือตัวอย่างหนึ่งของเยาวชนวัยรุ่นหลายคนที่เคยพลาดพลั้งไปกับยาเสพติดเพราะครั้งหนึ่งในชีวิตเขาเคยลุ่มหลงอยู่กับสารระเหยอีกทั้งพฤติกรรมที่ผ่านมาก็สร้างความเสียใจแก่ผู้เป็นแม่ยิ่งนัก
วันนั้น ไปเจอกับตาย นั้นก็นอน หลับ กองข้าวก็ ตั้งอยู่ข้างๆ พอไปเห็นก็ได้ไม้ใหญ่ จะมา คิดจะตีลูกชาย แม่ร้องไห้ ว่ากะว่าจะตีลูกลูกก็บอก ไม่ต้องมาเรียกเดี๋ยวก็กลับ พูด แรงหน่อยถ้าคนเป็นแม่ก็ต้องเสียใจเพราะลูก ตวาดใส่ก็ ท่านก็กลับมาบ้านเพราะว่ากลับมาถึงบ้านไม่มีใครพูดกับใครสักคนมีแต่ร้องอย่างเดียว ผม มันก็เสียใจไม่รู้จะพูดยังไงก็ร้องตามแม่ ก็คิด ยังไงเลิกแน่ๆ
แม้ในอดีตบุญเพ็งจะสร้างความเสียใจให้กับแม่และเกิดความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจที่เพื่อนๆหลายคนมีชีวิตที่ดีกว่าแต่ยังไม่สายเกินไปในวันนี้เมื่อเขาตั้งใจและสามารถเลิกจากยาเสพติดได้อย่างเด็ดขาด
ทีนี้ผมก็ เป็นตัวแทนเยาวชน ผมจะช่วยด้านเยาวชนมากกว่า ตอนเยาวชนมีปัญหาอะไรอยากได้อะไรบางคนก็ไม่กล้าที่จะไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้ผมก็ต้องเป็นสื่อตัวแทนตัวนี้
จากวันที่สดใส กลับกลายเป็นมืดมน ต้องทน อีกนานสักเท่าไหร่ ร่วมเปลี่ยนแปลงสังคม รวมพลังเพื่อหยุดยั้งสิ่งมอมเมาสังคม ร่วมฟันฝ่าเพื่อไทยทุกคน
พลังมวลชน พลังแผ่นดิน ขจัดสิ้นยาเสพติด
คุณผู้ชมคะคุณผู้ชมยังอยู่กับรายการคลินิกชาวบ้านนะคะและวันนี้เราก็จะมาคุยกันต่อในเรื่องของต่อมทอนซิลอักเสบนะคะคุณหมอคะถ้าเกิดว่า ป่วยเป็นโรคนี้แล้วล่ะค่ะคุณหมอมีวิธีการรักษายังไงคะ
วิธีการรักษาหลักๆนะครับก็จะแบ่งออกเป็น3กลุ่มใหญ่ๆคือ1เรื่องการปฏิบัติตัว
ค่ะ
นะครับ2คือการรักษาทางยา3คือการผ่าตัด นะครับก็เหมือนโรคทั่วๆไปนะครับเวลาที่เป็นโรคติดเชื้อเนี่ยการปฏิบัติตัวก็คือ1ต้องพักผ่อนให้เพียงพอ
ค่ะ
นะครับรับทานยาให้สม่ำเสมอนะครับ ระหว่างที่รับทานยานี้ถ้าไม่ดีขึ้น นะต้องรีบมาพบแพทย์นะครับ
แต่เขาบอกว่าโรคนี้เป็นเราต้องนอนเยอะๆ
ก็มีส่วนครับเพราะว่ามันการนอนเป็นการพักผ่อนที่ดีที่สุดใช่ไหมครับ
คือไม่ไปใช้เสียงด้วยไม่ไปพูดไม่ไปยุ่งกับคอมาก
ใช่ครับ ครับ
นะคะ
แล้วก็ยาส่วนใหญ่ที่บอกเมื่อกี้บอกรักษาทางยาเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะให้ยาปฏิชีวนะ นะครับยาปฏิชีวนะที่ครอบคลุมกับเชื้อสเตรปโคคัสอย่างที่บอกนะครับ
ซึ่งยาปฏิชีวนะเนี่ยหลายคนก็เกิดความรู้สึกแบบนี้อีกค่ะมักจะเห็นติดที่ซองว่าทานต่อเนื่องจนหมด
ฮะ
ทำไมคะ
เพราะว่า สมมติว่าเราให้3วันเนี่ยนะครับ
ค่ะ
อาการอาจจะดีขึ้นก็จริงแต่เชื้อยังไม่ตายทั้งหมดนะครับนี่เราหยุดยาไปว่าคิดว่าดีแล้วเดี๋ยวก็กลับมาเป็นขึ้นใหม่
ค่ะ ทำเจ๋งหยุดไป
ปัญหาคือว่า
<laughs> นะคะ
พอกลับมาเป็นขึ้นใหม่เนี่ยเชื้อก็เป็นเชื้อที่เหลือจากการทานยาล็อตแรกเพราะนั้นอาจจะเป็นเชื้อดื้อยาหรืออะไรได้ เพราะฉะนั้นก็ถ้าจะรักษาให้รักษาให้จบคอร์สไปเลย
ก็คือถ้าสมมติคุณหมอบอก3วันหรือ5วันหรือ7วันก็ขอความกรุณาต่อเนื่องถ้าลืมมื้อใดมื้อหนึ่งทำยังไงคะ
ฮะ ถ้าลืมมื้อใดมื้อหนึ่งก็ทานมื้อต่อไปที่นึกขึ้นได้ไม่ต้องซ้ำ นะครับถ้าไม่จำเป็นไม่ต้องซ้ำ
ไม่ต้องเบิ้ลนะคะไม่ใช่ว่าพอเช้าทานเที่ยงลืมเย็นทาน2เม็ดไม่ใช่
ใช่ครับ ไม่แนะนำให้เป็นแบบนั้น
นะคะ ก็จะต้องทานในมื้อต่อไปแต่แนะนำดีที่สุดคืออย่าลืม
หรือไม่ก็ ครับผมหรือถ้าสมมติว่าลืมอย่างเช่นที่บอกอาจจะเหลื่อมเวลา
ค่ะ
นะครับทานเย็นแล้วไปทานตอนก่อนนอนอีกมื้อหนึ่งอะไรอย่างนั้น
เหลือมเอาเองได้บางทีอาจจะตื่นสายแล้วก็เลยทำให้ไม่ได้3มื้อ
ใช่ครับ ฮะ ครับ
ตรงตามเวลาค่ะ และมีวิธีการรักษาอีกแบบหนึ่ง
นอกเหนือจากการปฏิบัติตัวและการรักษาทางยาแล้วนี่ก็คือการผ่าตัดนะครับคุณผู้ชมคงได้ยินเรื่องผ่าทอนซิลมาค่อนข้างเยอะนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ในกรณีที่ต่อมทอนซิลอักเสบชนิดเฉียบพลันเนี่ยแทบจะไม่มีความจำเป็นที่จะต้องผ่าตัดเลย
ค่ะ
นะครับการผ่าตัดต่อมทอนซิลที่เคยพูดกันมาในอดีตเนี่ย จะต้องเลือกทำในกรณีที่มีข้อบ่งชี้เท่านั้นเช่น ต่อมทอนซิลอักเสบเนี่ยเป็นบ่อยปีหนึ่ง 6-7 ครั้งอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
ถึงจะมีข้อบ่งชี้ที่จะผ่าจริง
เรียกได้ว่าต่อมตัวนี้ในคนนี้งอแงเหลือเกินนะคะอาจจะต้องผ่าแล้วการผ่านั้นหมายความว่าผ่าออกไปเลย
ๆครับ ผ่าไปเลยครับ
ก็จะไม่เหลือทอนซิลเลย
ใช่ครับ ซึ่งก็จะมีคำถามซึ่งคุณผู้ชมถามบ่อยเลย
ค่ะ
ว่า ตัดไปแล้วเนี่ยแล้วเราจะมีตัวดักจับเชื้อโรคเหรอมีอะไรเหรอจะไม่ทำให้เป็น
นั่นน่ะสิคะ
หวัดหรือเป็นอะไรมากขึ้นหรือเปล่า
จะป่วยง่ายขึ้นไหมค่ะ
ฮะ ซึ่งคำตอบคือว่าไม่ทำให้ป่วย ง่ายขึ้นครับแถมอาจจะทำให้คนไข้สุขภาพดีขึ้นด้วย
ค่ะ
แต่จะต้องทำในกรณีที่ทอนซิลเขาอักเสบบ่อยคือพูดง่ายๆคือทอนซิลอันนั้นเนี่ยเสียแล้ว
ค่ะไม่ใช่หมายความว่าอย่างตัวเองไม่ใช่อยู่ๆคุณหมอคะ ช่วยตัดออกหน่อยกลัวเป็นอย่างนี้ไม่ได้
ฮะ อย่างนั้นทำให้ไม่ได้เพราะว่าจริงๆแล้วต่อมนี้มีประโยชน์ฮะ
มีประโยชน์ในการดักจับ
ครับผม และเขาทำลายเชื้อโรคและนอกเหนือนั้นยังสร้างภูมิต้านทานบางชนิดด้วย
เชื้อ ทำลายเชื้อ ค่ะแต่ถ้าเกิดสำหรับคนคนนั้นซึ่งเขาจะมีปัญหาเรื่องต่อมนี้อาจจะบอกว่าไม่ฟังก์ชันหรือไม่ทำงานตามปกติสุขเหมือนต่อมของคนอื่น
ครับ ครับ
ก็อาจจะต้องตัดทิ้งจะทำให้คนนั้นสุขภาพดีขึ้นแต่ไม่ได้หมายความว่าการตัดต่อมทำให้เขาดีขึ้น
ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่เนื่องจากว่าต่อมนี้เป็นปัญหาของชีวิตเขา
ใช่ครับใช่ครับ
นะคะค่ะแล้วเวลาที่เราเป็นแล้วเนี่ยนะคะ อยากให้คุณหมอย้ำนิดนึงว่าต้องดูแลตัวเองยังไง
หลักการคือ1ต้องพักผ่อนมากๆครับพักผ่อนให้เพียงพออย่างที่คุณ
ค่ะ
พิธีกรบอกนะครับว่านอนให้เยอะนิดนึงนะครับ2รับทานยาเนี่ยให้ครบ
ค่ะ ค่ะ
ตามที่สั่ง
ค่ะ
5 วันก็ต้อง5 วัน7 วันก็ต้อง7 วัน ระหว่างนี้นะครับถ้าทานยาแล้วอาการไม่ดีขึ้นนะครับเน้นเลยว่าต้องกลับมาพบแพทย์ที่ดู อีกครั้งหนึ่ง
ทั้งที่หาคุณหมอแล้วนะคะอาจจะไม่ดีขึ้น
ใช่ครับ เพราะว่าอย่างที่บอก ในเบื้องต้นแล้วว่ามีโอกาสที่จะกลายเป็นฝีที่ทอนซิลหรือเป็นหนองได้นะครับ
ค่ะ คำว่าอาการไม่ดีขึ้นเนี่ยหลังจากรักษาไปแล้วกี่วันคะ
โดยเฉลี่ยแล้วประมาณ3 วันเนี่ยควรจะดีขึ้นแล้วควรจะเริ่มอาการดีขึ้น
ถ้า3วันยังกลืนเจ็บยังตัวร้อนยังแย่อยู่
ครับผม ฮะ
ก็ควรจะกลับไป
ใช่ครับ
ค่ะ แล้วนอกเหนือจากนี้ก็ ดื่มน้ำเยอะๆนี่ช่วยไหมคะ
ช่วยครับก็การดื่มน้ำมันก็ทำให้ เซลล์นี่มันได้รับน้ำมากขึ้นก็การไหลเวียนโลหิตอะไรก็ดีขึ้นยามันก็มีโอกาสที่จะไปยังบริเวณที่มีอาการติดเชื้อได้ง่ายขึ้น
ค่ะแล้วหลายครั้งที่เราคุยกันรักษายังไงเป็นแล้วรักษายังไงป้องกันยังไงได้บ้างไหมคะ
การป้องกันนี่ผมขอเน้นเลยนะครับว่าเป็นหัวใจสำคัญของ การรักษาโรคทุกชนิดปกติหมอเรามักจะพูดถึงเรื่องแต่การรักษา
ค่ะ ค่ะ
จริงๆผมอยากจะเน้นเรื่องการป้องกันก่อนหน้านี้พูดหลายครั้งแล้วว่าให้ปฏิบัติเรื่องการปฏิบัติตัวนะครับพักผ่อนให้เพียงพอนะครับถ้าเกิดเราสามารถพักผ่อนให้เพียงพอได้ออกกำลังกายสม่ำเสมอได้นะครับภูมิต้านทานเราก็จะดีโอกาสที่เราจะ
ค่ะ
ป่วยเป็นโรคอะไรก็ตามเนี่ยมันก็จะเป็นน้อยลง
ไม่ต้องพูดถึงแค่เฉพาะทอนซิลส์นะคะ
ใช่ครับ นอกจากนี้ก็ถ้าเห็นใครป่วยนะครับก็พยายามจะหลีกเลี่ยงอย่าพยายามอย่าไปใกล้ชิดแต่คงไม่ต้องถึงขั้นทำท่ารังเกียจหรืออะไรเขานะครับ
เมื่อสักครู่นี้คุณหมอพูดมาคำหนึ่งว่าอันนี้เป็นโรคติดเชื้อนะคะเราติดอยู่ในคอเราเนี่ยค่ะแต่คนอยู่ใกล้มีโอกาสติดทอนซิลส์กันไหมคะ
ฮะ มีโอกาสครับเพราะว่าเช่นไอจามหรือทานน้ำแก้วเดียวกัน ทานอาหารร่วมกันอะไรเงี้ยครับ
เขาก็อาจจะมีโอกาสที่จะติดเชื้อตรงนี้แล้วก็ไปอักเสบที่ทอนซิลส์ของอีกคนหนึ่งได้
ใช่ครับ ใช่ครับ
เหมือนหวัดเลย
ใช่ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นจากความเชื่อที่หลายคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะถ้าเป็นตรงนี้แล้วไม่ติดไม่ติดนี่เพิ่งความรู้ใหม่เหมือนกันนะคะไม่เคยนึกว่าอาการอักเสบที่ต่อมทอนซิลส์ของหนึ่งคนสามารถที่จะไปติดอีกหนึ่งคนได้ถ้าเกิดว่าทานอาหารร่วมกันหรือว่าดื่มน้ำร่วมกันนะคะเพราะฉะนั้นนี้ก็คือข้อควรระวังแล้วก็ทราบว่าวันนี้อาจารย์มี
ครับ
โบรชัวร์อันนี้นะคะหรือจะบอกว่าเป็นแผ่นปลิวเป็นแผ่นพับตัวนี้เนี่ยนะคะที่อยากจะมอบให้ถ้าเกิดว่าใครอยากที่จะได้ความรู้ตรงนี้เพิ่มเติมนะคะสามารถที่จะเขียนจดหมายมาได้นะคะที่รายการคลินิกชาวบ้านค่ะศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษาถนนศรีอยุธยาเขตราชเทวีกรุงเทพ 10400 จ่าหน้าซองติดสแตมป์ถึงตัวคุณเองมาด้วยถ้าคุณต้องการรับใบนี้เนี่ยนะคะติดสแตมป์2 บาทก็พอแต่เรายังมีหนังสือรอบรู้เรื่องดวงตาเหลืออยู่อีกนะคะถ้าหากว่าคุณยังสนใจเรื่องนี้สามารถที่จะเขียนมาขอหนังสือเล่มนี้ด้วยเช่นเดียวกันถ้าคุณจะขอหนังสือเล่มนี้ด้วยสแตมป์ต้องเป็น8 บาทนะคะสำหรับในวันนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณอาจารย์มากเลยอาจารย์มีอะไรอยากจะเสริมอีกสักนิดนึงไหมคะ
ก็อยากจะเน้นนะครับว่าทอนซิลอักเสบเนี่ยนะครับเป็นโรคที่สามารถรักษาหายได้โดยทางยา
ค่ะ
นะครับเราจะมีข้อจำเป็นในการผ่าตัดเนี่ยน้อยมาก
ค่ะ
นะครับจะทำในกรณีที่มีข้อบ่งชี้เท่านั้น
ค่ะ
นะครับนั้นความเชื่อในอดีตที่ว่าโอ้เป็นต่อมทอนซิลแล้ว ที่เด็กๆแนะนำให้ผ่าออกปัจจุบันนี้เราทำในกรณีที่จำเป็นเท่านั้น
ขอความกรุณาเก็บเขาไว้เถอะค่ะ
ครับ
มีประโยชน์นะคะวันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์เฉลิมชัยชินตรการเป็นอย่างสูงค่ะขอบคุณมากเลยนะคะ
ครับ ครับ
และสำหรับคุณผู้ชมนะคะในช่วงท้ายรายการเรายังมีสารคดีที่น่าสนใจชุดบ้านสีขาวรอคุณอยู่ค่ะ
ศูนย์รวมมิตรจังหวัดเชียงใหม่ เป็นศูนย์ฝึกอาชีพที่ให้โอกาสชีวิตใหม่กับผู้ที่เคยหลงทางติดยาเสพติด และอยู่ในระหว่างบำบัดฟื้นฟูสมรรถภาพ จากสถานพยาบาลต่างๆ ในเขตภาคเหนือ
ค่ะก็คือหลักๆเลยของศูนย์เราก็คือเพื่อให้โอกาสกลุ่มที่เคยใช้สารเสพติดเนี่ยได้มีอาชีพได้มีชีวิตใหม่ แล้วพอหลังจากนั้นถ้าเขาเรียนได้แล้วก็สนใจตั้งใจตรงนี้จริงๆก็จะสนับสนุนให้เขาทำอาชีพนี้ โดยที่ประกอบ ธุรกิจเล็กๆในครอบครัวหรือกับเพื่อนของเขากันเองจับกลุ่มกันแล้วก็ไปทำธุรกิจ หรือทำกับเราก็ได้นะคะหรือถ้าเขาไม่อยากทำแบบด้วยตัวเขาเองคือเป็นเจ้าของเป็นอะไรเองแต่อยากเป็นลูกจ้างแล้วก็หางานทางเบเกอรี่ให้ทางโรงแรมที่เป็นเพื่อน ที่เข้ามาเป็นผู้จัดการโรงแรมซึ่งเขาก็พร้อมที่จะสนับสนุนเรา คนที่มาเนี่ยเขาก็รู้ว่าที่นี่คือฝึกอาชีพเบเกอรี่อย่างฟ้านายที่มาจากทางยโสธรเขาก็รู้มาก่อน ว่าที่นี่เป็นที่ฝึกอาชีพแล้วเขาก็อยากมา อันดับแรกเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเจ้าหน้าที่จะทำออเดอร์ให้เขานะคะแล้วก็บางครั้งที่เขารับออเดอร์เองพอรับออเดอร์ทั้งหมดก็จะส่งให้ทีมรวมแล้วก็เขียนไว้บนกระดานพอเช้าขึ้นมา 5:30 เขาก็จะเข้ามาแล้วก็ทำเริ่มผลิต ตามออเดอร์ที่สั่งหรือทำเผื่อนิดหน่อยเผื่อเวลาออกไปเนี่ยมีลูกค้าสนใจก็ทำเพิ่ม พอ เข้ามาทำเสร็จทุกขั้นตอนตั้งแต่ตีแป้ง แล้วก็ขึ้นรูปแล้วก็รออบอะไรเงี้ยนะคะอบเข้าเตาเสร็จออกจากเตาก็รอ packing รออะไรเงี้ยทีมก็จะทำหมดทุกขั้นตอน หลังจากนั้นก็จะออกไปส่งลูกค้าตามรายชื่อออเดอร์ที่มีเข้ามาก็ตะเวนไป กว่าจะเสร็จงานก็ประมาณ2 โมงกว่าถึงจะกลับมา คือปัญหาใหญ่ของเราตอนนี้บ้านเรา เป็นเรื่องนี้รุนแรงมากเนาะเรื่องยาเสพติดเรื่องสารเสพติดแล้วก็โดยเฉพาะภาคเหนือ เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ย องค์กรราชการหรือ NGO เพื่อนเราที่ทำงานส่วนใหญ่จะให้เรื่องของการฟื้นฟูกับบำบัด เรื่องยาอย่างเดียวแต่ไม่ได้นึกถึงเรื่องอาชีพในอนาคตว่าถ้าเขามีอาชีพนี่น่าจะเป็นทางเลือกหนึ่งที่ทำให้เขาดูแลตัวเองได้และไม่กลับไปใช้ยา เรามีความเชื่ออย่างนั้น
กลัวจะเสียเวลา รอคิวคอยยา หรือค่าใช้จ่ายขอเชิญตามสบาย พบหมอได้ในทีวี เรามีคลินิกชาวบ้าน ไว้บริการท่านให้มีความสุข เรามีคลินิกชาวบ้าน ไว้บริการให้ท่านคลายทุกข์สุขภาพอนามัยทำยังไงถึงจะดีเมื่อโรคภัยไม่มี ชีวีก็เป็นสุข อโรคยาปรมาลาภา